ขอโทษขอโทษได้ปะล่ะที่หายไปตั้ง2เดือนกับ YouTube นะ2เดือนหรือเดือนหนึ่งก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็นานอยู่เหมือนกัน ก็นะครับหลังจากที่ผ่านมาประมาณ 30 ล้านปีผมก็ได้กลับมากับแมปนี้นะครับ เมื่อ 11 เดือนที่แล้วนะครับ ผมได้พามาสอนเก็บ stickmen ที่ Desert นะครับ เราจะมา move on ต่อกันไปที่ Snow Biome กันนั่นเอง อย่างแรก Comfy Stickman นะครับ อยู่ในนี้นะ และในนี้ต้องมีแน่นอนเชื่อผม เชื่อไหมล่ะ มีไหมเอาไม่มี ก็นะครับ บางอันเนี่ยอุ๊ยมีกระดูกด้วยน่าจะเอาให้น้องหมาได้นะครับ บางอันนะครับผมอาจจะลืมเนาะด้วยความที่ว่าผมไม่ได้มาเล่นแบบนี้ก็เกือบเป็นปีแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ครั้งล่าสุดก็เท่าตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วนะครับ แถวนี้มาลองดูว่ามีอะไรไหมฮึบโอเคมันไปไม่ได้เอาจริงไปได้แหละ เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้วิ stick ป้าหน้า เห็นมีคำว่า pick up อยู่ แบบนี้ก็ไม่ได้อัปเดตมานานแล้วนะ ไม่มี stickmen ตัวใหม่เข้ามาสักที เหมือนเขาน่าจะเลิกไปแล้วมั้ง เพราะว่า Find the Marker เดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วเอาจริงๆ Find the Marker ผมก็ไม่ค่อยได้ทำนะ เฮ้ยนี่ไง Snowman ไปให้น้อง Snowman กันดีกว่าเผื่อเราจะได้น้องแต่ต้องหาตามหาเพื่อนน้องก่อน เราต้องหาชิ้นส่วนไปสร้างเพื่อนให้น้อง เราถึงจะได้น้องมา อ่ะ เอาไปสนะ stickman มนุษย์หิมะ snowman อีอีฮิฮิมาปีนเขากันต่อนะ เพราะว่าเมื่อกี้เรายังปีนกันไม่สุดนะครับ ปีนขึ้นป่าเลย ก็นะครับที่ผ่านมาก็ที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปใน YouTube เพราะว่ามันเป็นคลิปที่ค่อนข้างยาวแล้วผมขี้เกียจจะตัดต่อด้วยนะครับ รวมถึงหลาย ๆ อย่างเนาะ เช่นบางทีขี้เกียจแบบขี้เกียจจริง ๆ นะครับ รวมถึงที่ว่าผมต้องโพสต์คลิป Tiktok ทุกวันด้วยนะ ส่วน Tiktok ผมนะครับ ก็จะขึ้นให้ตรงนี้นะ Solar TH นะครับ ผมเปลี่ยนชื่อช่อง Tiktok ผมนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าช่องเก่ายังอยู่นะครับ และถ้าผมจะไม่ผิดตรงนี้จะมี Ski Stickman และเมื่อกี้นะครับบน Sledge นะครับ มันเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ ผมลืมแล้วนะครับ ภาษาไทย พอดีว่าตกภาษาไทยนะครับอันล้อเล่น มันก็คือซานต้านั่นเอง อันนี้เขาบอกว่ามันเหมือนว่าจะไม่สามารถใช้ได้ในห้อง Public นะครับ Santa Stickman อยู่นี่นะครับ ตรงนี้เป็น Bundleless Stickman นะครับเท่าที่ผมดูแล้วนะครับ เขาน่าจะโดนมัดอยู่นะครับ โดนทรมานอยู่มั้งนะ ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร แต่ก็น่าจะประมาณนั้นแหละ ตรงนี้ต้องบอกโค้ดลับ ซึ่งผมไม่รู้โค้ดลับอดีตแถวนี้ เอ๊ะ มันมี stickmen อยู่หรือเปล่านะ เหมือนจำได้ว่ามี หรือมันเป็นแค่ปุ่ม เอ๊ะ หรือมันไม่มี ลืมอ่ะ ไม่ได้เข้ามาเล่นแบบนี้นานลืมเลย ลืมไปหมดเลยความทรงจำที่เหลือ มีแต่เนี่ย master แล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดใน biome นี้จะมี Secret Stickman ด้วยนี่ไงนี่ไง question mark เลยครับ เต็มตัวหน้า3 2 1เราก็จะกระโดดลงไปเลย ได้แล้ว Secret Stickman นะครับ ในโซน Snow Biome นะเดี๋ยวดูก่อนเหลืออะไรบ้าง All Snow เอาอันไหนก่อนดี Gingerbread Stickman เหรอครับคุณน่าจะอยู่ในบ้านนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ จะต้องดูก่อน แล้วก็อย่างหนึ่งที่จะมาแจ้งนะครับก็คือ RB Battle นะครับ ได้ทำการปล่อย UGC ใหม่นะครับ เป็นบิตเนาะ ก็คือเป็นอารมณ์แบบก่อนที่มันจะกลายมาเป็นพวกสิ่งที่เราใช้ต่อสู้ในFinal Battle นะครับ หรือว่า Save the Universe นั่นแหละได้แล้วนะครับ Gingerbread มันจะเป็นเหมือนบิตเวอร์ชันที่ยังประกอบไม่สมบูรณ์นะครับ ยังไม่ใช่อาวุธเนาะ แล้วก็ตรงนี้ต้องมีนั่นไง Chimney Stickman เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้พอก่อนนะครับเพราะสำหรับวันนี้มีอะไรแล้วขี้เกียจแล้วติดตาม TikTok ด้วย